ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของแตงล้านเนาะคุณอาเขาปลูกแตงนะฮะ
วันนี้เราได้มีโอกาสลงพื้นที่ที่จังหวัดกาญจนบุรีครับ เราได้พบกับคุณลุงท่านหนึ่งที่สู้ชีวิตเอามากๆ ทำสวนแตงล้านและผักสวนครัวอื่นๆ ควบคู่ไปด้วย ลูกสาวแกยังบอกเลยว่าอยากให้พักบ้าง แต่ก็ยังออกมาทำสวนทั้งที่มีร่างกายไม่ค่อยสู้ดีนัก เพราะความเป็นเกษตรกรตัวจริง เลยต้องเป๊ะทุกขั้นตอน ตั้งแต่การเตรียมพันธุ์ การแช่เมล็ด การเตรียมดิน ให้น้ำ ใส่ปุ๋ย จนสามารถสร้างรายได้ให้ครอบครัวอย่างเป็นกอบเป็นกำ แล้วผลผลิตที่ออกมานั้นดีมากๆ แตงล้านเป็นพืชอายุสั้น ใช้เวลาปลูกแค่ประมาณ 2 เดือน ก็เก็บผลผลิตได้แล้ว เหมาะกับปลูกในช่วงหน้าแล้งหรือฤดูร้อน เพราะพืชชนิดนี้ชอบแดดจัด ดินต้องโปร่ง ระบายน้ำดี ไม่ชอบแฉะ พอปลูกแตงล้านมาได้ราวๆ 50 วัน ก็เริ่มเดินสำรวจแปลง เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ผลแตงเริ่มโตเต็มที่ ต้องคอยสังเกตสัญญาณว่าแตงพร้อมเก็บหรือยัง เรื่องนี้ต้องอาศัยประสบการณ์ แตงล้านที่เก็บถูกเวลาก็จะขายได้ง่าย ลูกสวย ลูกใหญ่ น้ำหนักดีตามที่ตลาดต้องการเลยละครับ